สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของอาอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจะพามาดูชุดแต่งตัว New Ford Ranger XL+ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระบะสี่ประตูค่ะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นคันสีดำนะคะ ในรุ่น XL+ ของเรานะคะ จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ ก็จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมันจากตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้อาใส่เป็นตัวกระจังหน้าม้ามัดแตงตัวสีเงินให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger ตัวสีเงินด้วยค่ะ ตัวกระจังหน้าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นม้ามัดแตงหรือว่าเป็นตัวหนังสือ F O R D Ford ตัวใหญ่ก็จัดให้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมให้ไปนะคะ ก็จะเป็นชุดไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็จะมีตัวชุดครอบไฟหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้อาศัยซุ้มล้อที่มีขนาด หก นิ้วที่มีหมุดนะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ แล้วก็แม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ มาพร้อมกับยางแม็กซีเจ็ดร้อยนะคะ ลายแม็กอามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ค่ะ แต่ถ้ายางลูกค้าไม่อยากได้เป็นแม็กซีเจ็ดร้อย อยากได้เป็นยางแฮนด์คุกอาก็จัดให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านบนกันค่ะ ขนาดฟิล์มนะคะ คันนี้บานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เป็นฟิล์มของ American Auto Film นะคะ ที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปทางด้านบน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวราวราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำล้วนค่ะ แล้วก็จะใส่ตัวเบ้ามือจับประตูครอบมือจับประตูนะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้อาศัยเป็นตัวชุดครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาศัยเป็นตัวชุดครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดกันชนหลังนะคะ ที่เป็นของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ อันนี้อาศัยตัวเซ็นเซอร์หลังให้กับลูกค้าเพิ่มไปด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูตัวภายในรถนะคะ นี่นะคะ ภายในตัวรถนะคะ ห้องโดยสารของเรากว้างมาก เดี๋ยวอาจจะขึ้นนั่งให้ดูนะคะ อานะคะ สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร สามารถนั่งได้โดยที่ไม่ติดเข่านะคะ เดี๋ยวอาจะให้ดูว่าตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ เบาะหนังลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นด้ายแดงด้ายดำด้ายสีขาวหรือว่าด้ายสีส้มอันนี้อาจัดให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ที่ติดเพิ่มเติมให้ทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ้ายางกระดุมเข้ารูปค่ะ เดี๋ยวอาจจะดึงเชือกให้ดูทางด้านหลังเบาะนะคะ ตรงนี้จะมีเชือกดึงนะคะ อ่า เอาไว้ดูตัวแม่แรงนะคะ แม่แรงจะอยู่ทางด้านหลังค่ะ แล้วก็ตัวล่างเบาะนะคะ จะมีเชือกให้ดึงค่ะ ตัวนี้เอาไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูทางด้านหน้าฝั่งคนขับค่ะ เป็นไงบ้างคะ ทางด้านหน้าฝั่งคนขับก็สะดวกสบายนะคะ เบาะนะคะเข้ากับตัวได้ดีเลยค่ะ นั่งปรับก็สบายสบายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ในรุ่น Ford Ranger XL Plus ของเรานะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นค่ะ หก สปีด หน้าจอยังคงเดิมนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง ที่เปลี่ยนแปลงมาก็จะเป็นตัวกุญแจนะคะ เราจะมีกุญแจรีโมทให้ทั้งหมด หนึ่ง ดอก อีกดอกหนึ่งจะเป็นกุญแจแบบธรรมดานะคะ แต่ตรงหน้าจอตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวจอ แปด นิ้วหรือ เก้า นิ้วมาก็จัดให้ได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ดูรายละเอียดชุดแต่งกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดไลน์ได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอานะคะ สามารถแอดมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลยค่ะ อันนี้อาก็จัดหนักจัดเต็มแต่งเต็มให้ตามคลิปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ชุดแต่งแบบไหนแนวไหนก็สามารถที่จะระบุกับอาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger XL Plus ของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ